สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสถานีพูดไม่ชัด วันนี้ครูพีชจะพาทุกท่านมาฝึกพูดเสียงมอม้ากันนะคะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าเสียงมอม้าเนี่ยต่างจากเสียงพยัญชนะอื่นๆในภาษาไทยอย่างไร ก็ต่างกันตรงที่มันเป็นเสียงที่ขึ้นจมูกค่ะ ซึ่งในพยัญชนะไทยเนี่ยจะมีแค่3เสียงเท่านั้นนะคะ ที่เป็นเสียงที่ขึ้นจมูก ได้แก่เสียงมอม้า นอหนู และก็งองูค่ะ ค่ะและสำหรับการออกเสียงมอม้านะคะ อวัยวะที่ใช้ในการพูดจะมีอยู่2อย่างคือ 1 ริมฝีปากบนและริมฝีปากล่างค่ะ และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ จะต้องให้มีการสั่นพ้องที่จมูก หรือมีลมบางส่วนออกมาทางจมูกด้วยนั่นเองค่ะ ค่ะงั้นเราจะมาลองออกเสียงมอม้ากันเลยนะคะ ให้เด็กๆออกเสียงคำว่ามามอสระอา มออามานะคะ พร้อมกันนะคะ 1 2 3 มา มา ค่ะ และถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนเนี่ยที่ออกเสียงผิดนะคะ เช่นตอนออกเสียงมอม้า แต่ว่าไม่ปิดปาก คำนั้นมันก็จะกลายเป็นคำว่าอาค่ะ หรือออ่างแทน หรือปิดปากแล้วค่ะ แต่ว่ามันดันไม่ขึ้นจมูก ไม่มีลมไปที่จมูกเลย จะกลายเป็นเสียงปาค่ะ หรือเป็นปอปาแทนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมีเคล็ดลับที่จะมาบอกกันว่าจะทำยังไงให้มันออกได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือให้ลากเสียง ก่อนแล้วค่อยออกเสียงเป็นมาค่ะ ลองดูนะคะ มา แบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการออกเสียงมอม้า เด็กๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ แล้วสำหรับเด็กๆคนไหนนะคะ ที่อายุ2ขวบครึ่งแล้ว แต่ยังพูดเสียงมอม้าไม่ชัดจำเป็นจะต้องไปพบนักแก้ไขการพูด เพื่อให้นักแก้ไขการพูดประเมินแล้วก็ฝึกต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้สถานีฝึกพูดไม่ชัดต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย